ตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่สอง จังหวัดระยอง ขอขอบพระคุณท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัด และ การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร Big Day ในวันนี้ สิบสี่ พฤษภาคมใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้ ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพัน ให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการที่จะเฝ้าระวังการข้าราชการที่ดีในการเป็นทำตัวประพฤติตัวให้เป็นกลางในการเลือกตั้ง การจัดกิจกรรมในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร Big Day ซึ่งเราเรียกกันว่าสส ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมชาวระยองพร้อมใจไปเลือกตั้งสสในวันนี้ ยุบสภาผู้แทนราษฎรและกำหนดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น จะเห็นว่าการเลือกตั้ง เป็นหลักการสำคัญของการปกครองระบบระบอบประชาธิปไตย ซึ่งแต่ระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบสากลที่ได้รับการยอมรับว่าดีที่สุดในโลก เปิดโอกาสให้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยได้มีสิทธิ์มีเสียงในการปกครองตนเองการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะมีความสำคัญต่อคนไทย ในการทำหน้าที่เลือกผู้แทนไปเป็นผู้แทนของตนเองในสภาเพื่อปกป้องผลประโยชน์ดูแลทุกสุขของประชาชนรวมทั้งบริหารงบประมาณของประเทศดังนั้นบรรลุผลสำเร็จเรียบร้อยซึ่งส่วนที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งคือประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งออกมาใช้สิทธิจำนวนมากที่สุด ซึ่งจังหวัดระยองเราเนี่ยตั้งเป้ารณรงค์ว่าเพียงกันให้มากที่สุดหนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์คือพลังที่อยู่ในมือของทุกท่าน ผมขอใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์เชิญคุณภาพผมขอเป็นกำลังใจให้แก่ทุกท่านและขอให้การจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้งการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร Big Day ของสำนักงานกกต.ระยองพร้อมใจไปใช้สิทธิเลือกตั้งณบัดนี้
ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะมีกิมมิคในการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ
ให้ดีนะครับ หัวขึ้นหรือหัวลงนะครับ
ค่ะ
ถ้าหัวลงแล้วเดือดร้อนทีเดียวแหละนะ
นับ ค่ะหลังจากที่เรานับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสีเขียวนะคะซึ่งเป็นบัญชีรายชื่อก่อน
ครับ ครับ ครับและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านสุพจน์ ตอาหารนะครับจะหย่อนในกล่องนะครับในหีบบัตรสีม่วงซึ่งเป็นบัตรเลือกกระบวนการทั้งสองบัตรนะครับอ่ะเด็กๆพร้อมแล้วเตรียม
ค่ะ
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สอง
สอง
หนึ่
หนึ่ง
งปงปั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 งปงไม่ปากอ่ะไปแล้วนะครับเย้
กิมิกค่ะไปเล ย ค่ะ
ครับ ครับหย่อนบัตรครับ
ท่านหย่อนเลยค่ะท่านค่ะ
หย่อนแล้วนะครับแล้วท่านจะสลับนะครับท่านสลับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องต้องให้ละเอียดหน่อยเพราะว่าพี่ลินนั่งอยู่นี้เดี๋ยวจับผิดเรานะ
ค่ะ
ครับครับปรบมือ
ค่ะและขอเสียงเป็นการปรบมือค่ะ
ท่านรบกวนทุกท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับอ้าวเด็กๆครับท่านรองติ๊จ๋า มองไม่เห็นตัวเล็ก
ท่านผอเชิญค่ะ
ครับ
นี่และตอนนี้ด้านบนเวทีค่ะ
ครับชิดเวทีเลยครับชิดเวทีเลยครับชิดเวทีเลยครับ
มี แสดงสัญลักษณ์นะคะปากก็จะยิ้มสวยแล้วหนูล่ะอ่ะ
ครับ อ่าหนูเข้ามาสิ
หนูไปด้วย
อ่าหนูยกสูงหน่อยลูกจะได้มา
ค่ะ อันหนึ่งสอง
ปรากฏมองไม่เห็นปิดแมสนะครับ
ค่ะสิบสี่พฤษภาชาวระยองพร้อมใจไปเลือกตั้งสส
ครับเลือกคนที่รัก
พรรคที่ใช่
ครับผม
กาสองใบลงในหีบเลยนะคะ
ครับผมขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านกันครับในวันที่ สิบสี่ นะครับตั้งแต่ แปดโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงเวลาประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ค่ะตั้งขบวนกันเลยนะคะในขณะนี้เดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันทั้งสอง
ครับ ก็ระวังตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสองสายนะครับ
เป็นแถวเลยลูก
นครระยองวัดโขใต้นะครับเราจะไปช้อปปิ้งกันนะครับไปจ่ายตลาดกันนะครับ และก้าวเท้าขวาตบดังๆไปพร้อมๆกันนะครับ ห้า สิบสี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
สิบสี่พฤษภาคมชาวระยอง
นะครับเดินแจกเอกสารด้วยลูกนะขอบคุณทุกคนนะครับโอกาสนี้นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่านผู้ว่าการจังหวัดระยองนะครับท่าน
นะคะท่านสุนทรค่ะในฐานะท่านประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่สอง
ใจสุภศรีนะครับในฐานะ นครระยองนิคมวัดโขใต้
เกรงใจใครไม่เคยผิด อะไรคำสั่งใครอย่าสนใจไม่เห็นกับผลประโยชน์เพียงเล็กน้อย เราอยู่ในมือของเราอยู่ที่เรา จะเก็บหรือจะใช้ คิดด้วยเหตุและผล
ถือเหนื่อยไง